ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภูหมากแข้ง 250 เรายังขึ้นไม่ได้เลย ตอนนี้มาแล้วกับบังลุงสองตัว ลากครับลาก
เดี๋ยว
เอาขึ้นทีละพักขึ้นทีละพัก หาคลิปไปก่อน
เอาแล้วบ่
เออมา
เอา
ลงก่อนลงก่อนดึงไว้ให้อยู่ดึงไว้ให้อยู่
ไอ้แบงอยู่ห่างไฟ บ่ได้เหรอพี่ ต้องเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวดึงไว้ให้อยู่ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ไปไปไป
มือ
ปล่อย
ล้มไปทางนั้นเลยเจ้า เจ้าให้ดึงค่อยๆได้บ่ อู้มือจังวะ โอ้สบายปุ๊บ
พอ
แม่นเปล่าหมวกไหม
เป็นไงครับสบมไหมครับ
สบม
นั่งขอทักมือก่อน
เมงเอ้ยตะคริวกินขายแล้ว จอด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  ผมล้มนี่
ข้างบนก็ไม่มาช่วยเลยครับ
คิวของแท้คนนี้นะข้างหลังแล้ว
ลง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 มาอีอันนั้นให้ นั่งนั่งเสร็จนะครับ นั่งเสร็จนะ นั่งชันเอาฝ่าเท้านะ